ครับผมชื่อมั่นจันชูนะครับพอดีวันนี้มาออกรถให้ลูกชายนะครับ ได้ได้รถที่มีสภาพดีมากนะครับ ก็ศึกษาดู การไลฟ์กันนั่นของเขามานานก็เลยวันนี้ได้โอกาสมาได้ออกรถให้ลูกชายครับ ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมากครับผมอยู่ที่อรัญครับอยู่ที่อรัญนี่เองครับเชิญชวนคนที่ยังไม่มีรถนะครับอยากได้รถที่มีคุณภาพดีรับรองครับที่นี่น่าจะช่วยได้ครับมีรถให้เลือกหลายยี่ห้อหลายคันครับหลายรุ่นรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะครับ